ชุดนี้มีอายุประมาณ 600-700 ปี อยู่ในยุคอยุธยา ที่ยกมาคือพระกุวัดราชบุรณะ
ค่ะ
ซึ่งเป็นพระกุที่ถูกขุดขึ้นมาเยอะมากที่สุดในประเทศไทย
ขุดขึ้นมาจาก
จากในกุในเจดีย์สมัยก่อนมีการลักลอบขุดขึ้นมา อันนี้จะเป็นสภาพสมบูรณ์
ค่ะ
อันนี้จะเป็นสภาพผุมันทำจากเนื้อชินตะกั่วพระจะมีลักษณะที่แข็งแต่เปราะแข็งครับแข็งหล่นแตก
ค่ะ ขอโทษนะคะขออนุญาตอันนี้บริรู้สึกว่ามันแบบผุมากแล้วอะ
ตะกั่วเนี่ยเมื่อเวลาอยู่ที่ที่ไม่มีอากาศ
ค่ะ
มันจะเกิดลักษณะการระเบิดของตะกั่วพอตะกั่วมันระเบิดมันก็จะเกิดการปะทุแล้วมันก็จะดันพลาสติกออกมาใส่ห้อยโดนน้ำโดนเหงื่อโดนความร้อน
ค่ะ เดี๋ยวนะอันนี้ห้อยเหรอคะ
ห้อยครับเนี่ยครับเจ้าของเก่าเขาเลี่ยมห้อย ในสมัยก่อนเนี่ยต้องบอกว่า
อันนี้ห้อย
ต้องนี่ครับเจ้าของเก่าเขาเลี่ยมห้อยคอพี่บุริง
จตุคามรามเทพว่าใหญ่แล้ว
เหนียวครับอันนี้จะเป็นพระสายเหนียวเพราะสมัยก่อนอยุธยาเนี่ยเป็นพระในยุคที่มีศึกสงคราม
นี่ค่ะ